ກາບສະບາຍດີ FC ເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ຍິนดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ้น สุวันนะพน CHANNEL นะทุกคนนะ ມື້ນີ້ກໍຢູ່ກັບບ່າວອ້ນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍນະທຸกคนเนาะ ເປັນແນວใดอากาศช่วงนี้ ทางประเทศไทยอากาศเป็นแบบใดเนาะ อยู่ประเทศลาวนี่ค่อนข้างที่จะอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนนะทุกคน ເຈົ້າ ມື້ນີ້ກໍຄືເກົ່າເນາະ ມື້ນີ້ກໍບ່າວອ້ນກໍມີເລື່ອງລາວດີໆທີ່ຈະมาฝากมาต้อนเนาะ เกี่ยวกับประเทศไทยนะทุกคนเนาะ มื้อนี้เนาะ ບ່າວອ້ນจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ไปชมนำกันเนาะ ถนนหนทางอยู่ประเทศไทยทางภาคเหนือเนาะ เพราะว่าบ่าวอ้นก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะว่าถนนอยู่ประเทศไทยทางภาคเหนือนี่เป็นแบบใดนะทุกคนเนาะ จะคือกับประเทศเฮาหรือบ่ เป็นแบบใดนั้นเฮาไปเบิ่งนำกันนะทุกคนเนาะ
สวัสดีครับ สบายดีครับพี่น้องครับ
สบายดีเนาะบ่าวโบเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ช่องบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะเดินทางไปจังหวัดน่านครับพี่น้องครับ หลังจากที่ออกจากสมุทรปราการตั้งแต่เกือบๆ 9 โมงครึ่งครับพี่น้องครับ 9 โมง 30 ด้านหน้าของบ่าวโบครับพี่น้องครับ เป็นถนนครับ ที่จะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครสวรรค์ครับพี่น้องครับ จะเป็นถนนหมายเลข 1 ครับพี่น้องครับ ถนนพหลโยธินแม่นบ่ครับพี่น้อง <laughs> ถ้าบ่าวโบบอกผิดบอกถูกต้องขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องครับ จากจุดนี้ครับเข้าไปตัวเมืองนครสวรรค์ครับพี่น้องครับ 9 กิโลเมตรครับ โดยประมาณครับ ตามป้ายบอกทาง ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์ครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าจังหวัดนครสวรรค์นี่เป็นจังหวัดที่มีความงามและธรรมชาติครับพี่น้องครับ ถือว่าห่างไกลจาก ระยะห่างจากกรุงเทพเกือบๆ 200 กว่ากิโลเมตรพุ้นพี่น้องครับ ถ้าจำบ่ผิดเด้อครับเด้อ หลังจากที่บ่าวโบได้เดินทางมาครับพี่น้องครับ หลายๆ ครั้ง กะสิเลี่ยงเมืองออกไปทางนครสวรรค์ครับพี่น้องครับ บ่เคยเข้ามาทางนี้จักเทื่อครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศครับ ก่อนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปสู่จังหวัดนครสวรรค์ครับผม ท่านผู้ชมครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับพี่น้องครับ จัดได้ว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ภาคตอนบนของภาคเหนือครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวครับพี่น้องครับ หลายๆ อย่างเลยแหละครับพี่น้องครับ นี่คือตามป้ายบอกทางครับ ถนนหมายเลข 1 ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปค่ายจิรวัฒน์ครับ ตรงไปนครสวรรค์ พิษณุโลก กำแพงเพชร เลี้ยวขวาไปอำเภอท่าตะโกครับพี่น้องครับ
ถนนมีสี่เลนนะทุกคนเนาะ บ่าวอ้นหาก็
ถือว่าจังหวัดนครสวรรค์นี่ตั้งอยู่ในตอนบนของภาคกลางครับพี่น้องครับ หรือบางหน่วยงานเพิ่นจัดให้อยู่ในตอนล่างของภาคเหนือครับพี่น้องครับ โอ้โห บ่าวโบก็สิเดินทางต่อครับพี่น้องครับ ถือว่านครสวรรค์นี่ได้รับสมญานามว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือครับ มีพื้นที่ประมาณ 9,597 ตารางกิโลเมตร เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์นั่นเองครับพี่น้องครับ โอ้โห บ่าวโบเองก็ถือว่าได้ขับรถมาครับพี่น้องครับ จะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก ขอโทษขออภัย
ລົດຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ถนนหมายเลข 1 จังหวัดนครสวรรค์
ນະຄອນສະຫວັນ.
สิไปพิจิตรครับพี่น้องครับ สิไปพิจิตร สิไปพิษณุโลก สิไปสุโขทัยครับพี่น้องครับ ต้องผ่านถนนเส้นนี้ ด้านหน้าของบ่าวโบรถค่อนข้างที่จะหนาแน่น อีกประมาณ 1 กิโลเมตรครับพี่น้อง บ่าวโบจะเข้าสู่ตัวเมืองนครสวรรค์ มื้อนี้ขอทักทายท่านผู้ชมครับ เป็นวันที่ 11 ครับ เดือนกุมภา พ.ศ. 2566 ครับ ทุกท่านเอ๋ย เอาละ บ่าวโบก็สิเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ข้ามสะพานครับพี่น้องครับ ข้ามสะพานแม่น้ำน่านครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย คันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกล นี่แหละสะพานที่มีความเก่าแก่ครับพี่น้องครับ ด้านหน้าของบ่าวโบครับ เป็นสะพานเก่าแก่ที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำน่าน เทศบาลนครสวรรค์ สะพานเดชาติวงศ์ครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังอนุรักษ์ไว้ ฝั่งนี้เป็นแม่น้ำเด้อพี่น้อง ฝั่งซ้ายมือเป็นแม่น้ำน่าน
แม่น้ำน่าน
ส่วนด้านหน้า ตรงนี้แหละพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นแยกอินโดจีนบ่ บ่าวโบก็บ่แน่ใจเด้อ ผู้ใดมีข้อมูลกะทักทายมาให้บ่าวโบแหน่ครับ เป็นวิทยาทานในการเรียนรู้นั่นเอง เลี้ยวซ้ายไปอำเภอโคกพระ ตรงไปจังหวัดตาก พิษณุโลก เลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองนครสวรรค์ โอ้ มีเซ็นทรัลบ่พี่น้อง หรืออีหยังนี่ มีห้างวีสแควร์บ่ครับพี่น้อง ว้าว
ว้าว
หลังจากที่บ่าวโบได้ขับรถลงสะพานเดชาติวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นสะพานเก่าๆ ที่เพิ่นมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ตรงกลาง ด้านซ้ายและด้านขวาเพิ่นสิสร้างสะพานขึ้นใหม่ เพื่อให้รถแล่นเข้าไปในตัวเมือง แล้วก็แล่นกลับออกมาจากตัวเมือง เข้าสู่ถนนหมายเลข 1 บอกกันเลยว่านครสวรรค์พี่น้องครับ เป็นเมืองที่มีความสำคัญในทางด้านประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ตอนนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าอยู่ตรงสี่แยกครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นสี่แยกอีหยัง เดี๋ยวด้านหน้าบ่าวโบสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ไป แยกตรงนี้เป็นแยกนครสวรรค์พี่น้อง เลี้ยวขวาเข้าไปในตัวเมือง แยกนี้เพิ่นบอกว่าเป็นแยกเดชาติวงศ์
แยกเดชาติ
โอ้ ผู้ใดฮู้แน่บอกบ่าวโบ้แน่เด้อ ห้างสรรพสินค้าวีสแควร์ ว้าว ก็สิมีนาฬิกาพี่น้อง เพิ่นเรียกว่าหอนาฬิกาบ่เนาะ แล้วก็มีสะพานข้ามระหว่างฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่ง เป็นสะพานผู้คนข้ามเนาะพี่น้องเนาะ ถนนหมายเลข 1 ตรงนี้ก็ถือว่า
สะพานลอย
ไปฮอดจังหวัดตากพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มต้นจากนครสวรรค์ไปกำแพงเพชรแล้วไปจังหวัดตาก ว่าแต่ว่าบ่าวโบ้สิเลี้ยวขวาไปทางจังหวัดพิษณุโลกพี่น้อง เพื่อจะเดินทางไปจังหวัดแพร่ แล้วก็ไปจังหวัดน่านพี่น้องเอ๋ย นี่บ่าวโบ้จะเลี้ยวไปตรงถนนหมายเลข 117 ครับพี่น้อง 117 บรรพตพิสัย พิษณุโลกนั่นเอง โอ้ เหลียวเห็น
ว้าว
เหลียวเห็นไอ้มังกรพี่น้อง มังกร แล้วก็เหลียวเห็นหอชมเมือง
ເປັນຕົວເມືອງທີ່ໃຫຍ່ນະທຸກຄົນເນາະ.
ตอนนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ตรงถนนหมายเลข 1 จะเลี้ยวขวาไปถนนหมายเลข 117 เพื่อจะมุ่งหน้าไปทางบรรพตพิสัย ไปพิษณุโลก พิจิตรพุ้นแหละพี่น้อง ไปตรงอุตรดิตถ์ ข้ามไปจังหวัดแพร่ มื้อนี้มีโอกาสได้มาอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับ ทางภาคเหนือจังหวัดน่านของประเทศไทย จึงรีวิวให้พี่น้องเบิ่งได้เห็น นี่คือตัวเมืองนครสวรรค์ที่บ่าวโบ้ได้ขับรถเข้ามาครับพี่น้องครับ หลังจากหลายๆ เทื่อที่บ่าวโบ้ได้มาทางถนนหมายเลข 35 บ่พี่น้อง แล้วก็เลี้ยวออกไปทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ บ่เคยได้เข้ามาทางเมืองนครสวรรค์จักเทื่อ บ่าวโบ้เองก็สิรีวิวพี่น้อง ช่วงระยะสั้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศท้องถนนของเมืองไทยในจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง ถือว่าป้ายบอกทางก็ชัดเจนครับพี่น้องครับ เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดตาก ตรงไปพิจิตร พิษณุโลก เลี้ยวขวาไปนครสวรรค์ แสดงว่าจุดที่บ่าวโบ้แล่นอยู่ตรงนี้ น่าจะบ่แม่นตัวเมืองนครสวรรค์ โอ้โห รถก็หลายอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ๋ย ในตัวเมืองนครสวรรค์นี่ก็ได้ ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็อยู่ตรงถนนหมายเลข 117 พี่น้อง ว้าว
ถนน 117 ทุกคน
นี่แหละ นครสวรรค์ มื้อนี้ขอทักทายเด้อ ขออนุญาตทักทายทุกท่านที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์ หรือว่าอยู่ทางภาคเหนือ แล้วก็ทักทายพี่น้องฝั่งลาวเฮานำแน่ พิจิตรอีก 113 กิโลเมตรโดยประมาณ โอ้ ตามป้ายบอกทาง ตามป้ายบอกทางบรรพตพิสัย จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก ได้มาแล้ว ได้มาเห็นแล้ว หลังจากที่ออกมาจากตัวเมืองนครสวรรค์ หรือว่าสี่แยกเดชาติวงศ์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวโบสิมาข้ามแม่น้ำปิงพี่น้อง
แม่น้ำปิง
แม่น้ำปิง สะพานข้ามแม่น้ำปิง ด้านนี้จะเห็นแม่น้ำ แม่น้ำปิงหน้าแล้งก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง ลงสะพานลงมา เมื่อกี้นี่ตอนที่บ่าวโบจะเข้าตัวเมืองครับพี่น้องครับ ตรงสะพานเดชาติวงศ์เป็นแม่น้ำปิงหรือแม่น้ำน่านครับพี่น้อง เอ๊ะ บ่าวโบเว้าผิดหรือเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ถ้าใดฮู้ก็ให้ข้อมูลบ่าวโบนำแน่ เม้นวิดีโอมาให้บ่าวโบเพื่อเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบจะรีวิวพี่น้อง รีวิวตอนที่อยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์ไปฮอดทางเลี่ยงเมืองตรงแยกนั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโบก็สิได้ลาพี่น้องไว้เพียงเท่านั้น เพราะว่าย้านรบกวนเวลาทุกท่านเข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าขับรถอยู่บนทางหลวงครับพี่น้องครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 117 สายนครสวรรค์ จุดผ่านแดนภูดู่ครับพี่น้องครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินสายหลักที่เชื่อมต่อการขนส่งจราจรระหว่างจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพิจิตร และจังหวัดพิษณุโลก และก็ยังเป็นทางหลวงสายรองในช่วงจังหวัดพิษณุโลก ถึงจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองครับพี่น้องครับ รวมระยะทางตลอดทั้งสาย 396.784 กิโลเมตรนั่นเองครับพี่น้องครับ โดยประมาณเด้อ บ่าวโบก็บ่แน่ใจครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวโบก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ภาพทุ่งนาพี่น้องฝั่งนู้น เหลียวเห็นทุ่งนา ถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่านะพี่น้องนะ ถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่าจะเหลียวเห็นทุ่งนาครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวโบก็ขับรถมาฮอดจุดตัดครับพี่น้อง จุดตัดตรงถนนที่เพิ่นตัดเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ ถนนหมายเลข 122 กำแพงเพชรกรุงเทพ เลี้ยวซ้ายไปพี่น้องครับ เพิ่นตัดผ่านถนนเส้นนี้เพื่อจะหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดช่วงเวลาเร่งด่วนนั่นเองพี่น้อง คือว่าบ่าวโบก็สิรีวิวตรงไปทางพิษณุโลกพี่น้องครับ ด้านซ้ายจะเห็นว่ามีถนนนะพี่น้อง ถนนหมายเลข 122 เป็นจุดตัดระหว่างถนนหมายเลข 117 หรือว่าเป็นถนนเลี่ยงเมืองนั่นเอง เสียงเห็นไกลๆ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ตามหมายเลขป้ายบอกทาง 122 ถือว่าตรงไป
ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ກະບ່າວອ້ນກະໄດ້ເບິ່ງຄລິບຂອງບ່າວໂບ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ກະໄດ້ເຫັນຖະໜົນຫົນທາງທາງພາກເໜືອຂອງປະເທດໄທເນາະ. ໂອ້ ມີຄວາມແບບອິດສານະທຸກຄົນ <laughs> ມີຄວາມອິດສາຖະໜົນຫົນທາງຂອງປະເທດໄທອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ເພາະວ່າມີທາງແບບສະດວກສະບາຍເນາະ ເດີນທາງໄປມາແບບບໍ່ຕ້ອງແບບນັ່ງລົດ ບໍ່ຕ້ອງແບບວ່າມີຂຸມມີບໍ່ນະທຸກຄົນເນາະ ທາງແບບລາດຢາງໄປຍາວຈົນຮອດສຸດພາກເໜືອເລີຍທຸກຄົນ ແຕ່ເໜືອຮອດໃຕ້ເນາະທຸກຄົນ ໜ້າຈະເປັນແບບນີ້ທຸກຄົນ ຈະເປັນແບບນີ້ເນາະ ເພາະທາງອັນຢູ່ໄທໄດ້ມາດຕະຖານນະທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ຄືທາງບ້ານເຮົາເນາະ ໂອ້ຍ ຈັກຫຼຸມຈັກບໍ່ຈັກຫຍັງເນາະ. <laughs> ໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍມີພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ກໍໄດ້ຄວາມຮູ້ ໄດ້ເຫັນສາຍຖະໜົນຫົນທາງຂອງປະເທດໄທເນາະ ວ່າສຸດຍອດອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວອ້ນແດ່ໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປນະທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າເວົ້າຜິດພາດບ່ອນໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນະທຸກຄົນເນາະ.